ขอเชิญร่วมทำบุญตักบาตรโครงการถนนสายวัฒนธรรม ตำบลฝางคำ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี องค์การบริหารส่วนตำบลฝางคำ และอำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ได้จัดทำโครงการถนนสายวัฒนธรรม ตำบลฝางคำ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทย และศีลธรรมให้เจริญงอกงามเป็นอย่างดี มีความรักสมัครสมานสามัคคีในท้องถิ่น ให้ประชาชนเยาวชนได้กลับเข้ามาวัดปฏิบัติธรรม โดยแสดงถึงศีลธรรมอันดีงามของเยาวชนประชาชนในพื้นที่ เกิดความรักในถิ่นฐานของตนเอง องค์การบริหารส่วนตำบลฝางคำ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี จึงขอเรียนเชิญทุกท่าน และผู้มีจิตศรัทธา ร่วมกันทำบุญตักบาตร โดยเตรียมเครื่องอุปโภคบริโภค ข้าวสาร อาหารแห้ง หรือนมรสจืดในการใส่บาตรครั้งนี้ ซึ่งได้รับความเมตตาจากหลวงตาสินทรัพย์ จรุนธรรมโม วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ตำบลช่องเม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี
หลวงตาสินทรัพย์ พระเณรสำนักสงฆ์บ่อน้ำพระอินทร์ ตำบลช่องเม็ก อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี จะมาบิณฑบาต ณ บริเวณถนนตลาดนัด บ้านคำก้อม ตำบลฝางคำ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ในวันเสาร์ที่ 23 ธันวาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 6:30 น.และขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้